รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
เตรียมความพร้อมนะโอเคไหม
เตรียมความพร้อมค่ะคุณหมอคะ
วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องอะไรนะคุณแนน
วันนี้เหรอคะก็หลายเรื่องอยู่ซึ่งแบบบางทีมันก็เจ็บเบาๆนิดนึงเพราะมันจะพูดถึงวัยทองค่ะคุณหมอ <laughs> โอ้ยคุณเราเข้ารายการกันดีกว่าค่ะ5
อืม อืม เอ๊ะมันวัยของใครนะอันเนี้ย
4 3 2 สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกช่วงวัยเลยค่ะเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะวันนี้คุณหมอจะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ วันนี้เราเอาใจคนวัยทอง วัยใครก็ไม่รู้
Golden Age ค่ะให้มันดูดีฟังให้มันดูมีมูลค่า
ใช่
เราจะโฟกัสเรื่องของสิ่งไหนเป็นพิเศษสำหรับคนกลุ่มนี้คะวันนี้
เราจะโฟกัสกันถึงเรื่องของกินยังไงสำหรับคนที่เข้าสู่วัยทอง
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
จะกินยังไงให้แข็งแรงแล้วกินยังไงให้สาวสด
ว้าวน่าสนใจมากๆนะคะเพราะฉะนั้นห้ามเปลี่ยนช่องหนีไปไหนอดใจรอในช่วงหมอชวนคุยนะคะแต่ว่าช่วงแรกของเราไม่ต้องรอแล้วคุณหมอก็พร้อมมากๆเลยนั่นคือช่วง
ค่ะ หมออยากตอบ
เป็นคำถามจากคุณการดาเดี๋ยวนี้คือปรึกษาหมอไม่ต้องส่งรูปหน้าตัวเองมานะคะ <laughs> ส่งรูปปัญหาที่คุณมีเขาบอกว่าปวดขาค่ะต้องขึ้นลงบันไดหลายๆรอบต่อวันกลับบ้านมาตอนกลางคืนนี่นอนไม่ได้เลยค่ะหมอนวดก็ไม่หายคุณหมอช่วยด้วยค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงดีคะเนี่ย
คือจริงๆอ่ะต้องดูก่อนว่าคนไข้เนี่ยเป็นอะไร
ค่ะ
นะลักษณะที่คนไข้ส่งมาเนี่ย
ค่ะ
ตรงหน้าแข้งเป็นปวดตรงหน้าแข้ง
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยดูตามกอเอียะที่แปะมาเนี่ยตามลายทางเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าอันนี้มันเป็นตำแหน่งของกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณนี้
ค่ะ
เป็นกล้ามเนื้อบริเวณหน้าแข้ง
ค่ะ
เขามีชื่อเท่ๆว่า tibialis
โอ้โห
anterior anterior ที่แปลว่าด้านหน้า tibialis ก็คือตรงที่เบียร์ตรงกระดูกตรงนี้นี่เอง
เท่จริง ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาจะมีหน้าที่ในการกระดกข้อเท้า คุณแอนลองคิดดูว่าอะไรที่ทำให้เราต้องกระดกข้อเท้า
ขึ้นบันได
ขึ้นบันไดใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะการที่เราจะต้องแบบขึ้นบันไดแล้ววิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเงี้ยเป็นต้นคือการใช้กล้ามเนื้อบริเวณนี้มากๆหรือซ้ำๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจทำให้กล้ามเนื้อมัดเนี่ยอักเสบขึ้นมา แล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดได้ใช้งานมากเกินไปใช้งานผิดวิธีก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อมัดเนี่ยขึ้นมาได้การรักษาก็ง่ายๆอะไรที่ใช้มากเกินไปเราก็ต้องพัก
ค่ะ พัก
อ่า ทีนี้การอักเสบถ้าสมมุติว่าเป็นการอักเสบในช่วงระยะต้นระยะแรกๆก็จะให้คนไข้เนี่ยพักขายกขาสูงแล้วก็ประคบน้ำแข็งซึ่งมันก็ช่วยลดอาการบวมลดอาการอักเสบแล้วก็อาจจะรับประทานยาร่วมด้วยคือยากลุ่มพวกกล้ามเนื้ออักเสบทั้งหลายอย่างเช่นกลุ่มไอบูโปรเฟนหรือกลุ่มนาพร็อกเซนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการจะรับประทานยากลุ่มพวกนี้คุณแนนอย่าลืมว่าต้องรับประทานพร้อมกับอาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะจะได้ไม่กัดกระเพาะนะคะนอกจากนี้แล้วถ้าเบื้องต้นแล้วยังไม่ดีขึ้นเราก็อาจจะต้องไปหาแพทย์และทีนี้ไปหาแพทย์หากายภาพนะคะโดยใช้กายภาพบำบัดในการที่จะลดปัญหาการอักเสบการกดเจ็บตรงบริเวณจุดของกล้ามเนื้อซึ่งพวกนี้ก็ต้องมีการใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยการใช้การรักษาโดยการใช้คลื่นอัลตราซาวด์
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือกลุ่มของเลเซอร์ทางกายภาพก็ได้นะคะก็จะช่วยในการลดการอักเสบแบบเฉียบพลันเหล่านี้นะคะหรือว่าอาจจะใช้การบำบัดโดยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้
ค่ะ
นะนอกจากนี้แล้วเนี่ยหลังจากทำการรักษาแล้วนะคะคุณหมอกายภาพเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ทำการยืดกล้ามเนื้อนะคะ
อืม
คือช่วยยืดกล้ามเนื้อเบาๆเพื่อจะทำให้เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็จะสอนวิธีการบริหารนะคะเพื่อจะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อตรงนี้ด้วยนะนอกจากนี้แล้วนะอาจจะใช้เทปอีกอันหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าเป็น
แข็งแรง อืม
kinesio tape นะคะซึ่งจะต้องแปะโดยคนที่มีความรู้ทางกายภาพเขาก็จะแปะเพื่อจะพยุงกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการบาดเจ็บได้หรือบางทีอาจจะใช้สวมผ้าพันแผล
ค่ะ จริง ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นผ้าพันแผลแบบที่มีความยืดหยุ่นซึ่งก็จะช่วยทำให้ลดการบาดเจ็บแล้วก็ช่วยพยุงกล้ามเนื้อบริเวณนี้ควบคู่ไปอีก
อืม ขั้นต้นเลยคุณการดาปรึกษามาแบบนี้ก็คือปวดต้องพักนะคะจริงๆ
ค่ะ อันนี้หมออาจจะไม่แนะนำให้ไปนวดแบบธรรมดาใช่ใช่ใช่เพราะว่า
ไทยนวดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ พบแพทย์ดีกว่า
ใช่เพราะอันนี้มันเป็นกล้ามเนื้ออักเสบแล้วนะคะอันนี้ก็ต้อง
ค่ะ ใช่
รักษาการอักเสบที่เกิดขึ้นนะคะ
อาการปวดมันเป็นอะไรที่ทรมานแล้วถ้าปล่อยให้เรื้อรังจะยิ่งรักษายากและใช้เวลามากกว่านะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะโอเค
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะเพราะว่าช่วงหน้าก็มีข่าวที่น่าสนใจรอคุยกับคุณหมอนะคะในช่วงหมอคุยข่าวค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นสัปดาห์นี้เหมือนเดิมนะคะช่วงหมอคุยข่าวของเราค่ะสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลีนะคะ พอพูดถึงผิวเกาหลีก็เป็นผิวในอุดมคตินะคะเป็นแบบว่าวัฒนธรรมที่เราแบบอยากเลียนแบบนะคะหรืออยากจะกินอาหารเกาหลีอะไรเงี้ยมันเป็นกระแส เหมือนกันกับข่าววันนี้มันก็เป็นกระแสก็คือเรื่องของการกินชาบูค่ะคุณหมอคะ
อื ม
คือพอดีพอดีเนี่ยมีคนแชร์อยู่ในโซเชียลค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีคุณหมอเตือนใช่ไหมว่าน้ำซุปชาบูเนี่ยโซเดียมสูงอันตรายอย่าได้แคร์จ้ะถ้าคุณกินโซเดียมสูงปรี๊ดในน้ำซุปชาบูคุณแค่กินน้ำเปล่าแล้วออกกำลังกายมันช่วยขับโซเดียมได้คุณหมอก็เลยต้องออกโรงแล้วล่ะค่ะคุณหมอนะคะจากคณะแพทยศาสตร์ของรามานะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาโรคไตเลยโดยเฉพาะเลยท่านบอกว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เอาจริงๆเนี่ยมันได้นิดหน่อยจริงๆ 10-20% เท่านั้นเองซึ่ง
อืม ค่ะ
ถ้าคุณทำได้ที่แต่อาไปกินชาบูแล้วคุณรีบดื่มน้ำเยอะๆหรือไปออกกำลังกายมันก็จะขับออกทางเหงื่อนะคะแต่ถ้าคุณทำไม่ได้มันก็จะทำให้คุณบริโภคโซเดียมสูงเกินหืรือถ้าคุณทานชาบูทุกวันหรือทานโซเดียมสูงทุกวันแต่คุณไม่สามารถดื่มน้ำได้เยอะทุกวันไม่สามารถออกกำลังกายได้เยอะทุกวันมันก็ไม่ถูกขับออกเพราะฉะนั้นทางที่ดีคุณหมอบอกว่าอย่าทานเยอะแล้วก็อย่าทานบ่อยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยได้อย่างที่กระแสโซเชียลเขาบอกจริงๆทีนี้ต้องมาถามคุณหมอเพราะว่ามันจะได้เป็นความรู้และไปเตือนกันว่าถ้าเราบริโภคโซเดียมสูงๆเข้าไปอ่ะมันจะก่อให้เกิดอะไรกับร่างกายเราบ้างคะ
อืมอืม อืม อ ม อืม อืม จริงจริงค่ะ อืม โอ้โห มหาศาลคุณแนนต้องบอกว่าจริงๆแล้วโซเดียมเนี่ยเป็นสารอาหารหรือว่าเป็นเกลือแร่ที่มีความสำคัญต่อร่างกายอย่างเวลาเราจะเจาะเลือดเนี่ยเวลาเราดูสารเกลือแร่ในร่างกายเราต้องเจาะโซเดียมด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ อ
เพราะจริงๆโซเดียมเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยในการปรับสมดุลพวกระดับความดันเลือดหรือว่าเป็นตัวที่ช่วยในการดึงน้ำอยู่ในร่างกายเพราะฉะนั้นมันจะรักษาระดับความดันเลือดแล้วก็รักษาความเป็นกรดด่างในร่างกาย
ืม ค่ะ
คือมันมีข้อดีนะไม่ใช่ข้อไม่ดีเองแต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าแบบนี้
ข้อดีก็มี ค่ะ
ถ้าคุณรับประทานโซเดียมในปริมาณสูงมันเกิดผลเสียทันทีเพราะอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าโอเคมันดึงน้ำใช่ไหมรักษาระดับความดันเลือดของเรารักษาระดับน้ำในร่างกายรักษาสมดุลเกลือแร่ในร่างกายถ้าเรามีโซเดียมเยอะเกินไปในกระแสเลือดมันก็เป็นตัวที่ทำให้ดึงน้ำมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
งั้นดึงน้ำมากๆเกิดอะไรขึ้นบวม
อื
งั้นเราก็จะบวมน้ำ
ม ค่ะ
สาเหตุหนึ่งที่บางทีคนไข้มาบอกว่าทำไมแบบว่ารู้สึกว่าขาบวม
ขาบวม ค่ะ
หรือรู้สึกหน้าบวมหรือมือบวมอันนี้เป็นสาเหตุอันหนึ่ง
อืม ค่ะ
พอดึงน้ำเข้าไปในหลอดเลือดมากๆเกิดอะไรขึ้นก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากขึ้น
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยเวลาที่มันดึงน้ำเข้ามาในหลอดเลือดมากๆก็ทำให้เราเหมือนกับกระหายน้ำมากขึ้นไปอีก
อืม
อะไรที่จะทำให้ร่างกายทำงานหนักขึ้นก็คือไตก็กลายเป็นว่าไตทำงานหนักแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นนั้นเราก็จะเกิดปัญหาภาวะไตเสื่อม
หนัก ค่ะ
นอกจากความดันสูงที่จะมีปัญหาตามมาแล้วเนี่ยอันที่จะตามมาก็คือเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
นิ่วในไตเกาต์เมื่อเรามีความดันโลหิตสูงเรามีหลอดเลือดที่มีการอักเสบจากการที่มันมีโซเดียมในเลือดสูงๆก็ส่งผลทำให้เกิดเรามีปัญหาเรื่องของ
โอ้ย
โรคหัวใจหรือโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด
ค่ะ อืม
เพราะนั้นก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเป็นโรคหัวใจหรือว่าเสียชีวิตก่อนวัยได้
โอ้โห
เขามีการศึกษานะคุณแนนคนที่กินอาหารที่มีโซเดียมสูงๆจะมีความเสี่ยงการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารสูงขึ้น
ค่ะ ว้าย
เพราะว่ามันทำให้เกิดการอักเสบในเยื่อบุของกระเพาะอาหาร
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการอักเสบเรื้อรังก็ไปเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเป็นมะเร็ง
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนเนี่ยกินโซเดียมกันเยอะโดยที่ไม่รู้ว่าในอาหารที่เรากินน่ะมันมีโซเดียม
จริง จริง
โอเคถ้ามันเค็มอย่างน้ำปลาอย่างซอสอย่างน้ำมันหอยเนี่ยเรารู้นะ
ค่ะ ค่ะ ว่ามันชัวร์ๆแหละ
ว่ามันชัวร์ๆเพราะมันมีรสเค็มแต่ถ้าบางทีมันอยู่ในผงชูรส
ค่ะ อืม
ผงชูรสเนี่ย
ค่ะ
ก็โซเดียม
ค่ะ
หรือถ้ามันอยู่ในกลุ่มพวกอาหารแปรรูป
ค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนมขบเคี้ยวทั้งหลาย
อืม
เราไม่รู้อาหารที่รสจัดๆเราไม่รู้จริงๆเนี่ย
คืออาหารที่ไม่มีรสเค็มไม่ใช่ว่าไม่มีโซเดียม
ถูกใช่
อืมต้องเข้าใจอันนี้ก่อน
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโซเดียมที่ผสมอยู่เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่จะส่งผลโดยเฉพาะถ้าเราชอบทานอาหารนอกบ้านหรืออย่างเงี้ยอย่างในข่าวอยู่ในน้ำซุป
ค่ะ ค่ะ
เราก็ซดไปอร่อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นตัวที่สร้างให้เกิดปัญหากับสุขภาพของเราอย่างมากมาย
อืม ค่ะ ก็หลีกเลี่ยงแล้วก็จริงๆเขามีปริมาณโซเดียมนะคะให้ดูที่ฉลากก็ดูนิดนึงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะเอาละเดี๋ยวช่วงหน้ามาแน่นะคะใครที่เข้าสู่วัยทอง
ค่ะ ใช่ อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
Golden Age นะคะคุณหมอจะมีวิธีมาแนะนำว่าเราจะทานอาหารเยี่ยงไร ให้มันเหมาะกับวัยเราจะได้ดูสาว
ค่ะ
ไม่แบบว่าดูแก่ไปตามวัยนะคะงั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงหมอชวนคุยค่ะ
ค่ะ
เพราะผิวพรรณเปรียบเสมือนหน้าต่างของสุขภาพภายในผิวพรรณที่อ่อนเยาว์สดใสจึงสะท้อนถึงสุขภาพภายในที่แข็งแรงร่วมไขปัญหาสุขภาพและความงามหัวใจความอ่อนเยาว์ของผิวพรรณพร้อมข่าวสารอัปเดตเทรนด์โลกและนวัตกรรมมาร่วมป้องกันความเสื่อมถอยพร้อมคืนความแข็งแรงของสุขภาพกับแพทย์หญิงอัจจิมาสุวรรณจินดาในรายการคุยกับหมออัจจิมาทางเนชั่นทีวี หมอชวนคุยช่วงที่1สนับสนุนโดย
Science grown from hard work and experience that is part of our DNA. Train your skin.
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหมอชวนคุยนะคะและช่วงที่1ของเราค่ะสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กันแดด Helio Care นวัตกรรม Fernblock เทคโนโลยีจากทีมแพทย์ฮาร์วาร์ดที่ปกป้องแสงได้ทุกรังสีเล
ใช่แล้วของดีต้องบอกต่อ
ย ค่ะ
มีงานวิจัยรับรองถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัย แล้วก็สามารถที่จะปกป้องได้ทุกรังสีและตัวปก่ป้องเนี่ยก็เป็นสารที่มาจากธรรมชาติ
ใช ใช่แล้วก็มีหลากหลายมากลองไปหามาใช้ดูนะคะโอเคพอพูดถึงเรื่องของความแก่คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บนะคะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
คือแน่นอนแหละพอเราเข้าสู่วัยทองมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายไปหมดเลยนะคะคุณหมอ่ค่ะเอาที่แบบหลักๆเลยที่เราสัมผัสได้เลยเนี่ยมันส่งผลอะไรกับร่างกายเราบ้างเมื่อเราเข้าสู่วัยทอง
ใช่ใช แต่หมอคิดว่าคุณแนนน่าจะมีนะแบบว่าร้อนวูบวาบ
เริ่มมี
เดี๋ยวเปิดแอร์เดี๋ยวปิดแอร์
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน
แต่ต้องบอกว่าวัยทองไอ้ร้อนวูบวาบเหงื่อออกเนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะผู้หญิงนะ
ผู้ชายก็เป็นใช่ไหมคะ
โอเคแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการร้อนวูบวาบหรือเหงื่อออกมากเนี่ยจะเกิดขึ้นบ่อยตอนกลางคืน
ค่ะ ตอนนอนใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ตอนนอนแล้วก็จะเป็นในผู้หญิงในช่วงหมดประจำเดือนไปแล้ว
อืม
ประมาณสักปี2ปีแรก
ค่ะ
เนี่ยก็จะเยอะแต่ว่าพอไปสักพักหนึ่งก็จะอาการค่อยๆดีขึ้นนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยกลางวันก็เกิดได้นะคุณแนนเพียงแต่ว่า
ค่ะ อือหือ
ความถี่ของมันเนี่ยกลางคืนเนี่ยมักจะรุนแรงมากกว่าอันที่ทำให้คนรู้สึกมากก็คือภาวะการเปลี่ยนที่ผิว
อืม
เมื่อกี้น้อยแล้วนะแต่การเปลี่ยนที่ผิวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ
ค่ะ น้อยกว่า
น้อยมากเพราะว่า
<laughs> จริงแห
ผิวมันแห้ง
้งอา
เพราะว่าคอลลาเจนเขาจะหายไปความหนาของชั้นผิวก็จะหายไปเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความเหี่ยวฝ่อของผิวหนังได้ง่าย
ค่ะ อืม
แล้วบางคนเนี่ย คุณแนนหัวล้านด้วย
ผู้หญิงอะเหรอคะ
เพราะว่าผมมันจะร่วงแล้วผมบางลง
อ๋อมันร่วง ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วถ้าสมมุติว่าเขามีปัญหาสุขภาพอย่างอื่นด้วยบางทีมันจะเห็นค่อนข้างชัดเลยสมมุติว่าเขามีการดูดซึมอาหารที่ไม่ค่อยดีมีการขาดวิตามินร่วมด้วยก็จะยิ่งร่วงหนัก
ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีเวลาที่ฮอร์โมนมันเปลี่ยนเนี่ยขนคิ้วบางทีก็ร่วงด้วย
อืม
ขนคิ้วขนตา
ค่ะ
ก็จะเป็นอาการหนึ่งของวัยทองที่เราเห็นกัน
ค่ะ
นอกจากจะเหี่ยวฝ่อของผิวหนังแล้วไม่พอคุณแนน
ค่ะ
มันจะมีการเหี่ยวฝ่อของเนื้อเยื่อที่ระบบปัสสาวะแล้วก็ระบบสืบพันธุ์
อื
เพราะว่าเอสโตรเจนเนี่ย
ม
มันมีความสำคัญในการที่ทำให้เกิดความหนาของเยื่อบุบริเวณนี้แล้วก็เลือดจะไปเลี้ยงบริเวณเหล่านี้ดีเลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศดี
อืม ค่ะ
เลือดไปเลี้ยงท่อปัสสาวะดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผิวหนังบริเวณนี้เวลาที่มันไม่มีฮอร์โมนมามันก็บางลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่องคลอดก็ยิ่งบางยิ่งแห้ง
แห้ง
แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาความต้องการทางเพศลดลงเกิดการหย่อนตัวของกระบังลมเกิดการหย่อนตัวของมดลูก
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้
ค่ะ
อาการหนึ่งของผู้หญิงเข้าสู่วัยทองก็จะมีปัสสาวะบ่อยขึ้นก่อนหมดประจำเดือนหลังหมดประจำเดือนก็จะมีภาวะปัสสาวะบ่อยหรือปัสสาวะเล็ดได้
อืม
อีกอันที่สำคัญนะก็คือเรื่องปัญหาหัวใจและหลอดเลือดก็เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งที่สำคัญเวลาเราขาดเอสโตรเจนเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเป็นโรคของหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือด
ค่ะ อืม
อยู่ดีพอหมดประจำเดือนปุ๊บ LDL พุ่งกระฉูดเลยก็คือไขมันตัวไม่ดีในร่างกายไขมันเลวพุ่งกระฉูดแล้วไขมันดีเคยดีอยู่ลดลง
อืมไขมัน เลว ค่ะ ลดอ๋
แล้วถ้าเราไม่สนใจแล้วเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เรามีความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดอุดตันได้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทั้งหัวใจแล้วก็ปัญหาที่สมอง
ค่ะ
ก็ไปเพิ่มความเสื่อมของร่างกายอีกนะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยปัญหาอีกอันที่พบบ่อย
ค่ะ อืม
คนไข้จะบอกเลยว่าท้องอืดหมอื
อ ม
ท้องอืดมากกว่าเดิมเมตาบอลิซึมไม่ค่อยดีกินอะไรแล้วก็ไม่ค่อยย่อย
อืม อืม ไม่ย่อยอืมนี่คือจากวัยทองเหมือนกันเหรอคะเนี่ย
นี่คือจากวัยทองก็คือ้
โอ
มันทำให้ระบบย่อยเราเสียไปด้วย
อา
งั้นบางคนก็จะท้องผูก
ค่ะ
เดิมที่ผูกง่ายอยู่แล้วผูกหนักเลยแล้วก็อาจจะมีปัญหาลำไส้แปรปรวนได้อีกนะคะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ปัญหาที่เจออีกมีอะไรเรื่องปัญหากระดูกพรุนโอ้โหอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่แค่ไปเฉียดเฉียดคุณแนนก็หักละ
อา นั่นน่ะสิ
จริงๆยังไม่หมดนะคุณแนน
มีอีกเหรอคะ
มี
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่เราสองคนแบบว่านึกอะไรกันไม่ออกเนี่ย
น่าจะใช่แล้วล่ะค่ะคุณหมอ
ความจำไม่ค่อยดีสมาธิไม่ค่อยดี
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังอ้วนง่ายอีกน้ำหนักตัวขึ้นง่าย
อุ๊ย โอเคแล้วชัดเลย
นอกจากนี้แล้วเนี่ยพอเมตาบอลิซึมก็ไม่ดีการย่อยอาหารก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นคนที่หมดประจำเดือน
ค่ะ
จะเข้าสู่ภาวะของคนชรา
ค่ะ
งั้นในกลุ่มคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการขาดสารอาหารได้ง่ายถึงแม้เราจะทานอาหารดีแต่เราย่อยไม่ดี
อา ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะส่งผลทำให้เรามีปัญหาเรื่องของการขาดสารอาหารได้ง่ายเพราะฉะนั้น
อืม
ก็อาจจะส่งผลทำให้ภูมิไม่ดี
อื
ภูมิไม่ดีติดเชื้อง่ายเจ็บป่วยง่าย
ม ค่ะ
หรือมีภาวะที่อาจจะส่งผลต่อการทำงานของสมอง
ค่ะ
อย่างเช่นสมองเสื่อมได้ง่ายขึ้นเพราะว่าหลอดเลือดก็ไม่ดีสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายก็ไม่ดีหรืออาจจะส่งผลทำให้มีปัญหาเรื่องของอารมณ์เรื่องของซึมเศร้าได้
ค่ะ อืม
โอ้
เยอะมาก
เยอะ
แต่ทุกคนก็ต้องไปถึงจุดนั้นนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นพักดีกว่ารู้สึกเครียดคุณหมอ พอรู้ว่าเราจะต้องไปถึงจุดนั้นซึ่งตอนนี้มันมาหลายข้อแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าแหละเป็นใจความสำคัญของวันนี้แล้วล่ะค่ะแล้วว่าอาหารแบบไหนที่เหมาะหรือควรหลีกเลี่ยง
ค่ะ ใช่
เมื่อคุณเข้าสู่วัยทองช่วงหน้ากลับมาค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะ
เพราะผิวพรรณเปรียบเสมือนหน้าต่างของสุขภาพภายใน ผิวพรรณที่อ่อนเยาว์สดใสจึงสะท้อนถึงสุขภาพภายในที่แข็งแรงร่วมไขปัญหาสุขภาพและความงามหัวใจความอ่อนเยาว์ของผิวพรรณพร้อมข่าวสารอัปเดตเทรนด์โลกและนวัตกรรมมาร่วมป้องกันความเสื่อมถอยพร้อมคืนความแข็งแรงของสุขภาพกับแพทย์หญิงอัจจิมาสุวรรณจินดาในรายการคุยกับหมออัจจิมาทางเนชั่นทีวี หมอชวนคุยช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกทรอปิคานาแบรนด์แรกของไทยรสชาติดีระดับโลก กลับมาติดตามกันต่อในช่วงที่ 2 ของหมอชวนคุยค่ะ คุณผู้ชมขาและช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกทรอปิคานาแบรนด์แรกของไทยรสชาติดีระดับ
ระดับโล
โล
ก
กนี่จะบอกว่าของเขาดีแล้วก็มีแบบว่า certify รับรองจากอเมริกา เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มาถึงใจความสำคัญทุกคนเตรียม short note เมื่อเราเข้าสู่วัยทองค่ะคุณหมอเราควรจะรับประทานอาหารอย่างไหนดี
ค่ะ
เพื่อที่จะดูแลให้เราแก่ช้าที่สุดแล้วก็แข็งแรงไปนานๆที่สุดอะค่ะ
คนวัยทองเนี่ยก็คือเป็นวัยที่มันมีความเสื่อม ของร่างกายเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
มันเป็นการเปลี่ยนของระดับฮอร์โมนซึ่งเรารู้ว่าฮอร์โมนเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
key ที่สำคัญของการทำงานของร่างกาย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าฮอร์โมนมันมีระดับลดลงนั่นแสดงว่ามันต้องส่งผลแน่นอนต่อระบบการทำงานของร่างกายทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจหลอดเลือดทางเดินปัสสาวะระบบประสาทระบบย่อยอาหารนั้นมีโอกาสที่จะขาดสารอาหารก็ได้
อืม อืม
นั่นหมายความว่าเราต้องพิจารณามากขึ้นว่าเราจะเลือกรับประทานอาหารอะไรถึงจะทำให้เราได้สารอาหาร แล้วก็ไม่เกิดเหลือเป็นสิ่งตกค้างและเป็นสารพิษ
ค่ะ
งั้นพยายามรับประทานอาหารที่ย่อยง่าย
อา
มีกากใยสูง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ต้องรับประทานอาหารที่ได้ครบทุกหมู่พยายามเลือกรับประทานอาหารที่ร่างกายต้องใช้ในการทำงานเพื่อช่วยในการซ่อมแซมเซลล์อย่างเช่นอาหารกลุ่มพวกโปรตีน
ค่ะ
จะเห็นว่าทำไมเขาให้คนสูงอายุทานไข่ขาว
อืม
นะเพื่อเอากรด amino acid มาช่วยเอาโปรตีนเข้ามาช่วยในการซ่อมแซม
โปรตีนอืม ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในไข่ขาวอย่างเดียวมันยังมีอยู่ในกลุ่มอาหารอื่นๆอย่างเช่นถั่วเหลืองนะถั่วเขียว
ค่ะ
นม
อืม
ปลานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาทะเล
ค่ะ
แล้วเราต้องควรจะรับประทานอาหารที่ผักผลไม้ข้าวกล้องเยอะขึ้นเพราะเราต้องการกากใย
ค่ะ อืม
แล้วก็กากใยก็จะช่วยทำให้แบคทีเรียตัวดีเนี่ยมันมีอาหาร
ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้ระบบ balance ของแบคทีเรียหรือสมดุลแบคทีเรียร่างกายของเราดีนะคะ
อื ม
นอกจากนี้เราก็ควรจะรับประทานอาหารที่ช่วยให้เรามีฮอร์โมนที่มาจากธรรมชาติ
อา
ก็คือกลุ่มอาหารที่เราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจน
ค่ะ
ก็คือฮอร์โมนที่มาจากพ
พืชพืฤกษะฮอร์โมนอา
ช ใช่เช่น
นมถั่วเหลืองอา
นมถั่วเหลืองก็คือกลุ่มพวกถั่วๆทั้งหลาย
ค่ะ
ถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วเขียวฟักทองก็ได้
ค่ะ ฟักทอง
ใช่นะคะนอกจากนี้แล้วก็น้ำมะพร้าวก็ได้
อาน้ำมะพร้าว
ควรจะรับประทานผักพวกผักใบเขียวกะหล่ำปีบรอกโคลีแครอทนะข้าวโพดหรืออาจจะไปรับประทานอาหารที่มีทริปโตแฟนเยอะๆทริปโตแฟนนี่ก็คือเป็นกรดอะมิโนแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่มีความสำคัญมันเอาไปใช้เป็นสารตั้งต้นของการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินกับฮอร์โมนซีโรโทนิน
ค่ะ อา
ซึ่งจะควบคุมการนอนกับควบคุมอารมณ์
นอน อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะรับประทานกลุ่มพวกนี้มากขึ้น ซึ่งจะมีเยอะอยู่ในถั่วเหลือง
ค่ะ อืมอีกแล้ว
อีกแล้ว ไข่ไก่
ค่ะ ค่ะ
นมปลาทู
อืม
เต้าหู้ ถั่วลิสง
ค่ะ
เมล็ดทานตะวันกล้วย
อืม
ข้าวโอ๊ต
ค่ะ
แล้วก็เพราะเรารู้ว่าเมตาบอลิซึมของเราไม่ดี ควรที่จะรับประทานอาหารเป็นมื้อย่อยๆ
อ๋อ
มันก็จะช่วยในการที่ทำให้ไม่ต้องทำงานหนัก
ไม่ต้องทำงานหนักอืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องการที่จะให้น้ำตาลในเลือดมันคงที่การแบ่งอาหารเป็นหลาย
ค่ะ
ๆ มื้อ รับประทานมื้อละน้อยลง มันจะทำให้ระดับน้ำตาลมันไม่สวิง
ค่ะ สวิง
ก็จะช่วยลดภาระของตับอ่อน
ค่ะ
และทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานน้อยลง
อา
ส่วนอะไรที่ควรกินอีก อันนี้หมอแนะนำเลยเพราะว่าอาจจะมีภาวะขาดสารอาหาร
อา ขาดสารอาหาร
เพราะฉะนั้นเราควรจะรับประทานวิตามินเสริมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิตามินดี
ค่ะ อะไรบ้างคะคุณหมอ
วิตามินซีเหล็ก
อื ม
โฟลิก
ค่ะ
แคลเซียม B อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราควรจะรับประทาน
ค่ะ
แต่ว่ามันมีกลุ่มของอาหารเสริมที่เราควรจะรับประทานเพื่อช่วยลดภาวะวัยทอง
อืม
เช่นกลุ่มเพกนิโนโลน
อา
DHEA
ค่ะ
โสม
อ๋อ
กลุ่มพวกนี้ก็มีการศึกษาว่ามันช่วยเสริมการทำงานในกลุ่มของภาวะคนวัยทองได้
ค่ะ ค่ะ เอาจริงๆนี่คือกลุ่มอาหารที่คนวัยทองควรทานแล้วไม่ได้หายากเลยเลยซึ่งถ้าเราดูแลไว้ตั้งแต่ตอนนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะคุณหมอ่ขา
ใช จริงๆแล้วก็เป็นการดูแลสุขภาพโดยที่เราพูดกันอยู่ตลอด
จริง ค่ะทีนี้เปลี่ยนโหมดแล้วมันมีอาหารประเภทไหนไหมล่ะคะที่เราไม่ควรรับประทาน
อาหารที่ทำร้ายร่างกายทั้งหลายคุณแนนอาหารไม่ดีทั้งหลายเราพูดกันอยู่ตลอดมีอะไรบ้างอาหารไขมันอิ่มตัวสูง
อา ค่ะ ค่ะ
ที่ไปเพิ่มคอเลสเตอรอลในเลือดก็ได้แก่กลุ่มพวกเนื้อสัตว์ติดมัน
ค่ะ ค่ะ
หนังสัตว์เครื่องในสัตว์แปรรูปทั้งหลายเช่นไส้กรอก แหนมกุนเชียง
กุนเชียงแหนหมูยอพวกนี้หมดเลย
แฮมเบคอนกะทิ
ค่ะ ค่ะ
นมข้นหวาน
อืม
น้ำมันจากสัตว์หรือน้ำมันปาล์มอะไรพวกนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
อาหารที่มีไขมันทรานไขมันแปลงนะเช่นพวกเนยแข็ง
อา ค่ะ
มาการีนก็อยู่ในขนมทั้งหลายหรืออาหารที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำอย่างเงี้ยก็ต้องระวัง
ค่ะ
อาหารคอเลสเตอรอลสูงอย่างเช่นพวกอาหารทะเลนะอาหารกลุ่มที่เป็นอาหารเนื้อสัตว์มันปูมันกุ้ง
อืม
ปลาหมึก
อ
อะไรพวกเนี้ยืหอย
ม ค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็จะเป็นกลุ่มพวกอาหารที่มีโซเดียม
ค่ะ
เราพูดไปตอนต้นรายการว่ามีโซเดียมมีอะไรบ้างก็หลีกเลี่ยง
ค่ะ
นอกจากโซเดียมแล้วน้ำตาลสูงใช่
อันนี้สำคัญเลย ค่ะ
ก็อยู่ในขนมหวานทั้งหลายขนมหวานน้ำหวาน
อื ม ค่ะ
เค้กช็อกโกแลต ไอศครีมคุกกี้ เครื่องดื่มชาเย็นโอเลี้ยงทั้งหลาย
อืมแม่ๆชอบจริง
นมเปรี้ยว นอกจากนี้มีอีกกลุ่มพวกอาหารแปรรูปที่อยู่ในรูปของอาหารกระป๋อง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของหมักดองเนื้อเค็มปลาเค็ม
ค่ะ ผลไม้กระป๋องก็มีหมดทุกสิ่งอย่าง
ทั้งหลายทุกสิ่งอย่างนะคะก็ต้องหลีกเลี่ยง
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้แล้วยังมีอะไรอีกอาหารที่มีออกซาเลตสูงๆนะคะคนแก่ปุ๊บเขาจะไม่ให้ทานพวกใบยอหรือใบชะพลูหรือหน่อไม้เยอะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้มันจะทำให้เกิด ปัญหาการขัดขวางการดูดซึมแคลเซียม
ค่ะอ๋อ
นะคะหรือว่าพวกผักโขม
อา
แต่ว่าถ้าจะรับประทาน
ค่ะ
อาหารที่มีแคลเซียมกับอาหารกลุ่มนี้ขอให้ห่างกันหน่อยประมาณสัก3ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
อีกอันหนึ่งคือเรื่องของการรับประทานอะไรก็ตามแล้วทำให้เราไปเพิ่มปัญหาการนอนไม่หลับ
อืม
ชากาแฟ
ค่ะ
น้ำอัดลมมีคาเฟอีน
อันนี้ก็หลีกเลี่ยง
อันนี้ก็หลีกเลี่ยงแถมอีกหน่อยนึง
ค่ะ
ต้องหมั่นดูเรื่องของน้ำหนักพยายามอย่าให้น้ำหนักเรา
อ๋อ
สวิงขึ้นมากเกินไปนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราควรจะดื่มน้ำให้พอหลีกเลี่ยงพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่
ค่ะ ค่ะ
ออกกำลังกายทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใสนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์บ้างอีกอันที่สำคัญของคนผู้สูงอายุอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปี
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่จริงๆนะคะก็ต้องตรวจแล้วก็ดูแลกันนะคะดูรายการเราไม่ว่าคุณจะอยู่ช่วงวัยใดคุณก็จะได้เคล็ดลับแบบนี้ไปดูแลสุขภาพให้คุณอยู่ได้อย่างมีความสุขสุขทั้งกายสุขทั้งใจสดใสแข็งแรงแน่นอนนี่นะคะอ่ะโอ้โหวันนี้ได้ความรู้มากๆจริงๆแล้วก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติกับตัวเองนะมันช่วยได้จริงๆนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะติดตามรายการเราในเรื่องอื่นๆที่คุณสนใจนอกเหนือจากเรื่องนี้
ใช่ค่ะ สำคัญค่ะ ค่ะ มากเลยมีหลายตอนค่ะ
ได้เลยค่ะ ใช่ฝากเข้าไปในโซเชียลเราหน่อยนะก็เข้าไปที่ YouTube แล้วก็ search ชื่อรายการคุยกับหมออัจจิมาค่ะ
คุยกับหมออัจจิมาค่ะ
กด subscribe เป็นเพื่อนกับเราแล้วก็กดกระดิ่งรอตอนใหม่ๆได้เลยนะคะวันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กฤษณะทัวร์ยกล้อตะลุยทัวร์ทวีปยุโรปสำรวจเส้นทางการ